ลงครับ ลงออโต้ ขึ้นครับ เห็นไหมขึ้นออโต้ผมไม่กดฝั่งคนขับให้ดูนะ ลงครับ ขึ้น เห็นไหม มีคนก็ถามมาว่าทำไมฝั่งคนนั่งต้องออโต้ด้วย ถ้ารถไม่ค่อยเติมน้ำมันไม่ค่อยเห็นผลหรอกนี่ฝาถังอยู่ข้างซ้ายนี่เวลาเติมน้ำมันมาเด็กปั๊มก็จะอยู่มาเดินมาเราก็ต้อง กดกระจกมาน้อง95เต็มถังนะเราก็ต้องมาเปิดกระจกแล้วก็งี้เลยแล้วเราก็คุยกับเด็กปั๊มได้เลยเราไม่ต้องมาคอยกดค้างเห็นไหมโตต้ายาริสเอทีฟนะครับหลายคนเขารออยู่เลยนี่ ถ่ายรถก่อนให้ดูก่อนว่าเป็นโฉมนี้ ให้ดูก่อนว่าเป็นโฉมนี้ นี่โฉมนี้นะ นี่ยาริสเอทีฟโฉมนี้นะผมคุยกับน้องเจ้าของรถแล้วผมว่าอันเนี้ยน่าจะต้องเรียก Gen 3ไอตัว Gen 2เนี่ยก็คือตัวเดียวกันกับไอ ตัว Gen 2ก็คือตัวเดียวกับ Vios Gen 3อ่ะอันเนี้ยหน้าเนี้ย แต่รับประกันเลยตั้งแต่หน้านี้ขึ้นไปจนสุดเลยแม่งใช้กล่องเดียวกันแน่นอนอ่ะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูวิธีการเปลี่ยนนะครับ ใส่กล่องออโต้กระจกนะครับอันนี้ต้องถอดมือออกเหมือนรีโวเลย ต้องถอดชิ้นนี้ออก นี่จับแล้วก็ดึงขึ้นกิ๊บมันแทงลงมาอย่างนี้นะดึงขึ้น นี่เห็นไหมครับแล้วมันจะไม่หลุดนะเพราะว่ามันจะมีขาล็อกอยู่มันจะอยู่อย่างเงี้ยยังไงก็ไม่หลุดมือดึงขึ้นมาได้เลย นี่ นะปลั๊กอยู่นี่ ปลั๊กเดียวกับรีโวครับถอดออกอันนี้ใส่ครับ แล้วก็นี้ใส่เข้าไป โอเคเดี๋ยวผมลองให้ดู ลงครับ ลงออโต้ ขึ้นครับ เห็นไหมขึ้นออโต้ผมไม่กดฝั่งคนขับให้ดูนะ ลงครับ ขึ้น เห็นไหม มีคนก็ถามมาว่าทำไมฝั่งคนนั่งต้องออโต้ด้วย ถ้ารถไม่ค่อยเติมน้ำมันไม่ค่อยเห็นผลหรอกนี่ฝาถังอยู่ข้างซ้ายนี่เวลาเติมน้ำมันมาเด็กปั๊มก็จะอยู่มาเดินมาเราก็ต้อง กดกระจกมาน้อง95เต็มถังนะเราก็ต้องมาเปิดกระจกแล้วก็งี้เลยแล้วเราก็คุยกับเด็กปั๊มได้เลยเราไม่ต้องมาคอยกดค้างเห็นไหม นะ ไม่อยากให้ออโต้ดึงค้างครับ แล้วปล่อย ดึงค้างแล้วปล่อยเห็นไหมหรือว่าถ้าออโต้ขึ้นแล้วอยากให้หยุดดึงอีกทีหนึ่งไม่มีกันหนีบนะครับมีเด็กเล็กดูแลลูกตัวเองไม่ได้ นะกลัวมันหนีบหัวเด็กไม่ต้องใส่พูดตรงๆไม่ใช่ว่าเฮ้ยของไม่ปลอดภัยว่ะใส่ไปแล้วเดี๋ยวหนีบหัวเด็กตายห่าถ้าคุณมีลูกแล้วคุณปล่อยให้ลูกคุณเอาหัวแยงเข้าไปแล้วก็ขึ้นมาหนีบหัวคุณอย่ามีเลยลูกอ่ะจริงๆ นะโอเคเรียบร้อยประมาณนี้ครับใครหาสั่งได้